โอเค สวัสดีครับ กลับมากับเล่นให้เด็กมันดูนะครับ วันนี้เรามากับโปเกมอนนะฮะ ช่วงที่ผ่านมานะฮะ โปเกมอนเนี่ยมันจะมีอยู่ลายหนึ่งฮะที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งอยู่ๆ Bandai ก็ทำการตลาดแล้วออกลายนี้ออกมานะฮะ นั่นคือโปเกมอน Scale World นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักลายนี้กันนะฮะ ซึ่งเป็นลายที่อยู่ๆผมก็ให้ความสนใจแล้วผมก็เนี่ยฮะ จนถึงปัจจุบันเนี่ยผมก็ไปตามหาเก็บตัวประหลาดๆตัวใหญ่ๆมาอะไรเงี้ยนะฮะ นี่นะฮะผมจะอธิบายให้ฟังว่าโปเกมอน Scale World นะฮะ คือลายของเล่นใหม่ที่ Bandai ทำออกมาในลายของโปเกมอนนะฮะ โดยเขาจะยึดสเกลที่อิงตามตัว concept art หรืออะไรก็ตามในตามในการ์ตูนที่เขากำหนดว่าอย่างตัวนี้สูงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โดยที่เขาจะทำในสเกลหนึ่งต่อยี่สิบ โดยที่ทั้งลายที่เขาทำออกมาเนี่ยเขาจะทำตัวละครให้มันสเกลเดียวกันทั้งหมดนะฮะ อ่า อย่างอย่างนี้นะฮะ ถ้าดูจากข้างกล่องเนี่ย อย่างที่เห็นว่าอย่าง อี วี เนี่ยตัวมันเล็กมากนะฮะ เนี่ยก็จะอยู่ที่เนี่ยนะฮะปลายนิ้วเลย แต่ถ้าฟูจิกิบานะนะฮะ ถ้า เนี่ยวางกับมือก็คือตัวใหญ่มากๆนะฮะ ก็นั่นแหละฮะเขาก็จะทำเป็นเป็นสเกลเดียวแต่หลายๆขนาดออกมานะฮะ ก็คือตามขนาดของตัวโปเกมอนในหนังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่ง wave นี้เป็น wave แรกนะฮะที่ผมเอามารีวิว ก็ wave แรกเนี่ยจะประกอบไปด้วย หก กล่อง นั่นก็มีเซต starter นะฮะ มีมีปิกาจูกับร่างสองตัวไฟนะฮะ มีอีวุยร่างสองตัวน้ำ มีมิว ร่างสองตัวพืชนะฮะ แล้วก็มีเรดซึ่งแสดงว่าหลักๆเนี่ยในซีรีส์นี้เนี่ยเขาจะยึดตาม ตามในเกมนะฮะ ก็จะเป็น Red Green Blue หรืออะไรพวกนี้นะฮะเนี่ยฮะถ้าอย่างที่เห็นตรงอ่าเนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัวละคร Red Green Blue อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นหลักก็คือจะมาจากเกมเป็นหลักนะฮะโอเค หลักๆ อันนี้คือกล่องของมิวทูนะฮะที่ผมซื้อแยกมาจากหกกล่อง ซึ่งผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้เก็บยก wave นะฮะผมเลือกแค่ตัวที่ผมชอบเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะณตอนนี้ที่ผมมีเนี่ยอยู่จริงๆก็คือมีโปเกมอนอยู่สี่ตัว แล้วก็มีตัวตัวละครคนอยู่หนึ่งตัวนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าว่ามีตัวอะไรบ้าง อ่ามิวทูตัวเนี้ยผมได้จากที่ไทยนะฮะก็ ก็อันนี้ก็คือเป็นตัวปกติ ซึ่งราคาต่อกล่องเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสามร้อยกว่าบาทอะไรประมาณนี้นะฮะต่อกล่องนะครับ โอเค เนี่ยฮะอันนี้คือกล่องมิวทูจะเป็นประมาณนี้ แต่ความพิเศษก็คือสามตัวนี้นะฮะซึ่ง มันจะเป็นตัวละครที่ไม่ได้ขายอยู่ใน wave ปกตินะฮะมันจะเป็นขายเป็นกล่อง special อะไรประมาณนี้ซึ่งมันจะมีสองแบบแบบขายแยกและแบบที่ขายกับตัวตัวด็อกเตอร์ฮะด็อกเตอร์ที่ ตอนเราเริ่มเกมเนี่ยเราจะมีโต๊ะให้แล้วให้เราหยิบโปเกมบอลนะฮะนั่นก็คือเป็นอีกบล็อกหนึ่งซึ่งบล็อกนั้นราคาค่อนข้างสูงมากๆแต่ถ้าเป็นราคาตัวแยกเนี่ยจะจะถูกกว่านะฮะอ่าหลักๆก็คือ สามตัวเนี้ยผมไปได้มาจากที่ญี่ปุ่น ซึ่งตอนที่ผมไปเดินเนี่ยของค่อนข้างหายากมากๆ ทั้งๆที่เป็นของรุ่นที่เพิ่งออกวางจำหน่ายนะฮะ โอเค มาดูที่ตัวแรกนะฮะ ก็เป็นคาแม็กนะฮะ ก็เป็นร่างตัวน้ำร่างสามนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมค่อนข้างจะชอบอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็ถ้าใครที่เป็นแฟนเกมบอยในยุค เก้าสิบ ปลายๆนะฮะ สองพัน ก็จะเริ่มแบบว่า อินกับเจ้าเซตพวกนี้นิดหนึ่งนะฮะ เพราะผมเล่นตั้งแต่ภาค Red ในเกมบอยคัลเลอร์เลย อะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเคนะฮะ โอเค ก็เป็นลิซาดอนนะฮะ เจ้าตัวนี้จะหายากหน่อย เพราะว่าคนค่อนข้างจะชอบมากๆเหมือนกันนะฮะ โอเค แล้วก็ตัวนี้กล่องฟูจิกิบานะนะฮะ ก็กล่องตัวนี้มันค่อนข้างใหญ่นะฮะ กล่องใหญ่มากๆนะ ตอนที่ผมซื้อจากญี่ปุ่นเนี่ยก็ขนลำบากเหมือนกันนะฮะ โอเค ประมาณนี้ของกล่องนะฮะ โอเคนะฮะ อ่ะ นี่คือตัวฟิกเกอร์ที่ ออกมาจากกล่องนะฮะ ก็จริงๆแล้วแต่ละกล่องเนี่ยมันน่ะมันก็จะแยกชิ้นส่วนออกมานิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าการประกอบก็ไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรมาก อย่างตัวคาแม็กเนี่ยก็มีแค่ประกอบปืนเข้าไปแค่ชิ้นเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็มันก็ไม่ได้มีความซับซ้อนยากเย็นอะไร งั้นผมอาจจะไม่ได้ประกอบให้ดูนะฮะ ว่า ว่าตอนที่มันออกจากกล่องมัน มันต้องประกอบอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ หลักๆนะตอนนี้ character ที่ผมเก็บอยู่เนี่ย ก็จะเก็บเป็นมิวทูเป็นฟุจิบานะลิซาดอน แล้วก็คาแม็กนะฮะ ก็ เจ้าตัวเลสเนี่ย ก็จะเป็นตัวที่อยู่ใน wave หนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่ได้เก็บกล่องไว้ ก็จะไม่ได้เห็นกล่อง เดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อนเลยนะฮะ ตัวแรก หลักๆก็คือนี่คือเลสจากภาค โปเกมอนนะฮะ ซึ่งก็จะอยู่ใน Red Green Blue หรือ Yellow อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ ไป Red Leaf Green อะไรพวกนี้ก็จะก็จะเป็นภาคนี้ทั้งหมดนะฮะ ก็เป็น character แบบตัวคลาสสิกเลยนะฮะ นี้ก็ปั้นออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ แต่ว่าผมสังเกตว่ามันจะมีอีกงานหนึ่งที่สเกลใกล้ใกล้เคียงกัน แล้วก็ราคาจะสูงกว่าหน่อย แต่ว่า detail อาจจะดีกว่านิดนึง คือของ Amiibo นะฮะ ถ้าถ้าถ้าใครที่ชอบ character ตัว Red มากๆเนี่ย ก็แนะนำตัวนั้น หรืออาจจะเป็นตัวของงาน Figma ที่ว่าเคยออกเป็น character Red ออกมา ซึ่งตัวนั้นก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะฮะ ซึ่งจริงๆผมก็มีเหมือนกัน ตัวนั้นก็สวยนะฮะ ขยับได้แล้วก็ออกมาสักพักใหญ่แล้วนะฮะ โอเค ตัวที่สองอ่าคาแม็กนะฮะ ก็ตัวนี้สเกลตัวค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะฮะ งานจะเป็นงานตันๆ ซึ่ง งานจะลงสีออกมาค่อนข้างดีนะฮะ ในตัวที่เป็นตัว เรานับว่าไอ้สามตัว ร่างสามเนี่ยของผมก็เป็นตัวพิเศษก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้มีขายปกติทั่วไปนะฮะ ไม่ได้มีขายแบบกล่องสุ่ม ที่มีขายทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค หลักๆก็คือมันไม่ได้มีจุดขยับนะฮะ แต่ว่าก็มองว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะฮะ detail สวยดี อ่า ตัวลิซาดอนนะฮะ ก็ตัวนี้ก็เป็นขวัญใจของใครหลายๆคน ก็หางมีตรงไฟ มีตัวค้ำนะฮะ ตัวค้ำใสนะฮะ ให้เหมือนลอยอยู่นะครับ โอเค มีปีก หน้าตาก็ปั้นออกมาได้เหมือนในการ์ตูนมากๆนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ สวย ปีกก็ ทำออกมาได้สวยดีนะฮะ อืม นี่ฮะ ก็โอเค ว่าทำออกมาได้สวยนะฮะ ตัวต่อไป อ่ะ มิวทูนะฮะ มิวทู ก็ ก็สวยเหมือนกันนะฮะ ก็เหมือนในการ์ตูนเลย ก็ตัวค่อนข้างใหญ่นะฮะ ถ้า ถ้าเปรียบเทียบกับเลสเนี่ย เนี่ยนะฮะ มันจะดูแบบว่าตัวสเกลใหญ่ประมาณนึงเลยนะฮะ นี่ นะฮะ ก็ อ่า ถือว่าทำออกมาได้ดีฮะ เป็นลายที่น่าสนใจ อ่า นี่นะฮะ ตัวสุดท้าย ฟูจิกิบานะ นี่ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย คือใหญ่ชิบหายนะฮะ คือมันใหญ่มากฮะ ตัวแบบเหมือนกบตัวใหญ่ตัวหนึ่งเลยนะฮะ ก็ อันนี้อลังการมากๆนะฮะ ก็เท่าที่ผมจำความได้เนี่ย ก็ยังไม่ค่อยมีของเล่นลายไหนที่ทำออกมาโปเกมอนแบบตัวได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ detail สวยขนาดนี้มาก่อนนะฮะ ถ้าไม่นับตัวฟิกูอาร์ตที่ทำใหญ่ก็จริง มีจุดขยับก็จริง แต่ว่าถ้าถามถึงความสวยงามเนี่ย ก็อาจจะ มองว่าลายลายเนี่ย Scale World เนี่ยจะดูทรงดูสวยกว่านะฮะ มันดูคลาสสิกกว่าอะไรประมาณนั้นละกันนะฮะ โอเค นะฮะ ก็หลักๆประมาณนี้ฮะสำหรับโปเกมอน Scale World ฮะ ก็ผมมองว่าอันนี้เป็นลายที่ในไทยอาจจะยังรู้จักกันน้อยอยู่ ยังไม่ค่อยได้เล่นกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ณ ตอนนี้มันออกมาถึง wave ที่สองก็ออกไปแล้วนะฮะ เป็น เป็น gen สอง ซึ่งก็มีพวก เอ่อ ตัวของมันจะอยู่ในภาค Gold Silver อะไรพวกนี้นะฮะ เริ่มทำออกมาแล้ว แล้วก็ ในเร็วๆนี้ก็เหมือนจะมีตัว ตัวเทพซุยคุนเอนเต้อะไรพวกนี้ออกมาอีก ซึ่งมันจะออกมาเรื่อยๆนะฮะ ออกมาค่อนข้างเยอะ ซึ่งถ้าใครเป็นแฟนโปเกมอนนะผมมองว่า ไม่ควรพลาดจริงๆนะฮะ เพราะว่า อ่า ถ้าเราซื้อใน ใน ในตัวที่มันแบบออกมาครบเรื่อยๆ ผมมองว่าลายนี้เขาน่าจะทำออกมาจนครบแบบครบทุกตัวละครจริงๆนะฮะ น่า น่าจะเก็บสนุกเลย เพราะว่าพอมันเรียงสเกลกันนะค่อนข้างจะดี เสียดายที่ว่าผมไม่ได้มีตัวพวกปิกาจูหรืออีวุยที่มันเป็นตัวเล็กมากๆเนี่ยเอามาให้ดูด้วยนะฮะ มัน มันเล็กมากๆจริงๆ มันจะอยู่แค่แบบ ปลายนิ้วเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค หลักๆประมาณนี้ฮะ ก็ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล่นให้เด็กมันดูด้วยนะครับ ฝาก Duke Toy Store ด้วยนะฮะ ก็สามารถเข้าไปสอบถามหาซื้อสินค้า pre-order ของเล่นกันได้ด้วยนะฮะ ที่ Duke Toy Store ครับผม โอเค วันนี้ประมาณนี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เย้